สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศที่กระท่อมตาหยามครับ เป็นชุมชนที่อยู่ติดกับตาหยามนะครับ จะมีอยู่ตรงนั้นประมาณ 3-4 หลังครับ ตรงนี้ก็เป็นหลังที่ตาเชษอยู่นะครับ ที่มีช้างเข้ามากิน เป็นเกาะเดียวครับ ที่อยู่ฝั่งนู้นไม่มีทางเข้าไปนะครับ จะเป็นคลอง กั้นอยู่ตาเชษก็จะใช้เป็นแกลลอนครับ มัดติดกันหลายๆอัน แล้วก็เอาไม้ปู ก็จะพายเข้าไปหาเกาะที่ทำ นาข้าวอยู่นะครับ ที่ช้างได้เข้ามากินครับ แกก็จะส่งหมาส่ง ยายนะครับสองรอบต่อละครั้งต่อละวันนะครับ แกทำนาสองที่ครับ อยู่ที่อำเภอประคำด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้มาเฝ้าระวังผลักดันพ่อใหญ่ช่วยตาหยามนะครับ วันนี้ แกก็ได้มาแล้วครับ หลังจากที่ช้างเข้ามากินข้าวของแกแล้วผมก็ได้ไล่ผลักดันออกไปนะครับ วันนี้ก็ตาหยามก็มีเพื่อนแล้วครับ บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยครับ ที่กระท่อมของตาหยาม ก็จะมองเห็นรอบทิศทางของชุมชนที่มาทำไร่ทำนาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่กระท่อมหลังเล็ก ก็จะเห็น บรรยากาศที่สวยงามมากครับ เห็นธรรมชาติ เห็นชุมชน ที่อยู่กัน แบบดั้งเดิมครับ เป็นวิถีชุมชน คนหลังเขาจริงๆเลยครับ ตรงนี้
รถหายดับตลอดทาง แต่น้ำมันเครื่องแข็งนี่
แกไม่มีรถนะครับ แม้แต่กระทั่งรถเครื่องก็ไม่มีครับ แกจะใช้เป็นรถอีแต๊ก แล้วก็จะพายายนะครับ ขับ แต่ชุมชนหนองเสม็ดถึงอำเภอประคำนะครับ ระยะทางก็ 30 กิโล แกจะใช้เป็นรถอีแต๊กครับ วิ่งกลับไปกลับมา ผมก็จะเห็นเป็นประจำเลยครับ สำหรับตาเชษนะครับกับยาย แกก็อยู่ติดกับตาหยามครับ มีอะไรก็จะช่วยเหลือตาหยามด้วยเหมือนกัน มาไถนามาทำ สวนที่เป็นงานหนักๆตาจะทำไม่ไหวแกก็จะชอบมาช่วยเหมือนกันครับ ก็ขอขอบคุณพี่มดนาทีด้วยนะครับ ที่ส่งมอบของ มาให้ตาหยาม เป็นกำลังใจให้ตาหยามนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
นี่ไง
เอานี่
อะไร
นี่เอาหมูมา
สบายป่อเลยเนาะวัวบ่ได้เลี้ยงนี่
เรื่องไงล่ะ
ฝนตกนี่เอาของฝากนี่
ใครไปแล้ว หึมหึมหึมโอ้ย
เอาแกะดูดู
แกะดูดู
มาจากกรุงเทพพุ่นเด้นี่
นี่นะ
นี่เรื่องแกะอันนี้ก่อน
เขาแกะตรงนี้
อะไร
ฝนมันตกนั่นเขามาส่งปลังมันเปื่อย ดูดูมีอะไรเด้ง
จักแล้วใครจะดูแล้ว
มีของตาหยามมันน่ะไม่ใช่มีแต่ของยายไพนี่
ฮะ
ฮะ
รับเรื่องเถอะมีของใครก็ ขยะไม่มีก็แล้วไป
<laughs> ดูดู ไม่มีของตาหยามยังไงก็นี่เด็กเขาเขียนไว้นี่ตาหยามนี่
เออ
นี่ ตาหยาม
อืม
เห็นไหม
เห็น อ่านหนังสือไม่ออกก็ได้อีกนะแม่ดูดีๆนะโอ้แม่น
แม่นไหม
แม่น
ดูดูมีอะไรนั่นนี่
เอาดูมีอะไรเบิ้ง
จักแล้ว
อ้าว
ดึงยกขึ้นมา
เอาโอ้หนักเลยนี่
โอ้อะไร
นั่น
นี่
ระเบิดตุ่มตามเด้อ
<laughs> ระเบิดแตกตุ้มทำไงนี่
เอออะไรนี่
ไม่รู้คือกันเด้อเข้ามา
นาที โอ้แก้วน้ำ
แก้วโอ
โอ้
คือจะมีแก้วหรูกินน้ำแต่นอกบ้านเนี่ยเอา
้ โอ้
เดี๋ยวกินเบียร์พอดีเดี๋ยว
นี่กระปุก
เอากินน้ำอ้อยคนหลังเขากันเด้
เออกินน้ำอ้อยฝุด
นี่อะไร
นี่อะไรนี่กระติกน้ำ
เออ พริกน้ำไปห่อไปเลี้ยงงัว
นี่ไข่เค็มด้วยนี่ เนาะโอ้กระตังด้วยนะนี่
ไหน
จริงนี่
โอ้บาทนี่ ได้กระตังมา
ไหน
นี่
ให้พร้อมนี่
ได้กระตังด้วยนั่น
อยู่ดูมีจักบาทนี่
จักเลี้ยว
อันนี้อะไรนี่
มันได้เป็นผ่า
กางเกง
<laughs>
โอ้เสื้อ
เสือนั่น
เออเสื้อเนี่ย
ละใส่เสือเขียวแล้วบาทนี่
อะไรคือมีอะไร
เอาวัยรุ่นเนาะเสือพระเอกก็ต้องงามๆหน่อยแล้วเนาะ
รถ เพื่ออะไรเนี่ยรถเองเนาะเออ
รถเอง
อันนี้อะไรนี่
จักเลี้ยว
ฝากระติกนี่
ฝากระติก
ฝากระติกอันนี้นี่ นี่ เออ เขาใหายเอาไปเลี้ยงงัวได้นี่เนาะ
อืม
นี่อะไรนี่ก็เสื้อ นี่
เสือ
ไม่อยากให้สั่น
อันนี้ปลากระป๋อง
อืม
นี่ นี่ นี่มาม่า อะไรนี่ถ้วยชงนี่นายกิน
เสือชงเอง
เออมาม่า นี่ขนม ยูโร ใช่ไหม
แม่น
จ้ะลูกกินกาแฟนั่นนี่
ครับ คือไหม กินไหมกาแฟ
ใหญ่
ไม่กินดอกก็กินแต่นม
นี่
นี่ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ตามคูกันช้างนะครับ นี่ก็เป็นห้างต้นจบกครับ นี่ครับ ห้างต้นจบกของผมวันนี้ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนครับ อยู่ฝั่งคูกันช้างนะครับ ฝั่งตะวันตกทางด้านกระท่อมของผมนะครับ นี่ครับบรรยากาศตามคูกันช้าง ผมเพิ่งมาครับ เพราะว่าก็มีข่าวเสือครับ มา 2-3 อาทิตย์แล้ว วันนี้ฝนตกครับ ถนนลื่นผมก็ออกมาสำรวจดู ก็เห็นแต่ร่องรอยกระทิงครับ ที่มากินต้นปอหูตลอดทางนะครับ จะเป็นมีแต่ร่องรอยกระทิงนะครับ หากินมา นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นจบกนะครับ ช่วงนี้ครับก็มีภารกิจหลายอย่างหลายทางนะครับ ทั้งฝั่งทางทิศตะวันออก ทางกระท่อมตะหยามนะครับ ผมก็ทำนาตรงนั้นก็ได้ไปเฝ้าระวังผลักดันอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปตรงนี้นะครับ ก็ให้พี่น้อง FC ได้รอติดตามช่วงที่เข้าออกรวงครับ ผมก็จะมานั่งเฝ้าระวังอยู่จุดนี้นะครับ วันนี้ก็มีจิตอาสาครับ มาช่วย มีรถมาช่วยผลักดันครับเฝ้าระวังพ่อใหญ่ตามคูกันช้างนะครับ นี่ครับก็เป็นชุมชนของบ้านเราเองครับ ก็ได้นานๆมาเจอกันก็ได้ชวนกันมาครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้มาสำรวจอยู่ที่ป่าชุมชนบ้านโคกเพชรนะครับ อยู่ฝั่งทางด้านคอกวัวเก่าของตาเหน่ง ก็เงียบครับ บรรยากาศตอนนี้ ก็คอยลุ้นดูกันครับว่าสำหรับค่ำคืนนี้จะมีอะไรมาให้ลุ้นระทึกบ้างหรือเปล่านะครับ นิน นิน มึงเห็นยังไง ไปดู ไปดูดู ไปดูดิมึงเห็นตรงไหน ไปดูดู มาเร็ว มาเร็ว มานี่ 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 ไปดู ดูเลย ลงไป ลงไป ลงไปตรงนั้นแหละ ไป ลงไป ทางนี้ นิน ทางนี้ ทางนี้ ไปเร็วๆ ไปทางนี้ ไปทางนี้ ไป ลงไปดู ลงไปดูข้างล่างนั่นแหละ ลงไปดู ไป ลงไปเลย ลงไปดู อยู่แถวนี้ไหม ไปเร็วๆ ดมกลิ่นดู ไปดูดิ ไปดูนี่ไปดู ไปอีกไปอีก เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม เออ นั่นจัดการเลยนิน นินเอามันเลยนินอยู่ตรงนั้นเลยนิน หักไม้ใส่มึงแล้วไป เข้าไปไล่เลย เห็นไหมนิน มึงระวังเด้อสี่ตัวเด้อนินเด้อ เห็นไหม ไหน ไปเข้าไปดู เข้าไปนินเข้าไป อยู่ตรงนั้นเลยไป อยู่ตรงนั้นแหละเสียงไม้หักอยู่ เอาเลยนินเอาเลย เอาเลยนิน นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเอาเลย ไล่ออกมา ไล่ออกมานี่ไล่ออกมา เย้พ่อใหญ่นี่ไปซุ่มอะไรเนี่ยนั่น นั่นอันนี้ระวังด้วย มึง กอไผ่นินกอไผ่ นินกอไผ่กอไผ่ กอไผ่เด้อกอไผ่เด้อไปกอไผ่เลย ไปกอไผ่เร็วๆ นั่น เอาเลยนิน เอาเลยนินเอาเลยนิน เออ จัดการเลยนิน นินไล่ออกมา ไอ้นินไล่ออกมา ไล่ออกมาไล่ออกมา อยู่ตรงนั้นแหละ เอาเลยนินเอาเลย อยู่ตรงนั้นแหละ นินมาแล้วนินถอย ตาเอกระวังเด้อตาเอกเด้อ สู่หมาใหญ่เด้อนี่ เอาเลยนินเอาเลย เอาเลยนิน เดี๋ยวกูส่องไฟให้ นินกัดขาเลย กัดขาเลย นิน มา ตรงนี้แหละมา พาไป มา เอาเร็ว ไปดูดู นิน มา ไป ไปดู ไปเลย ไปทางนู้นทางนู้นดู นู่นน่ะ ไป นั่นแหละ ลงไป เร็วๆ อยู่ตรงนั้นแหละเสียงอยู่นั่นแหละไป ไปดู ไปดูนี่อยู่ตรงนั้นแหละ ได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้นี่ เข้าไปดูเข้าไปดูกอไผ่เด้อ กอไผ่เด้อ ไปกอไผ่กอไผ่กอไผ่เร็วๆ เห็นไหม ไม่เห็นออกมาไม่เห็นออกมาไปทางนี้ไม่เห็นออกมาไปทางนี้ เร็วมากเลยนะครับ แป๊บเดียวเองหายไปแล้วครับ โอ้ลอยไปแล้วนี่รอยเหยียบดิเดี๋ยวหักโค้มดิ นี่เดี๋ยวรอยเหยียบอันนี้หักนี่ ไม่ใช่รอยกระเบื้องดอก อันนี้ดิ นี่รอยอะไรนี่ นี่ดูดิ ใช่เสียงอันนี้นี่หัก เห็นไหมนิน เนี่ยรอยเอาละกออะไรนี่ขนุนเนี่ยมากินแล้วนี่นะ รอยเดินไปทางไหน นินเห็นไหม ดูสิ แม่เองต้นหักยังนี่ นู่นน่ะขนุนหักน่ะ นินไปดูด้วยกอไผ่เลยนินไป เร็ว ดูเลยกอไผ่เด้อ ไป ขนุนหัก ออกไปได้แล้วนี่เรากินไปนั่นแหละ ได้ลูกหนึ่ง อันลูกนั่นนะ ไปทางไหน ไปดักตรงไหน
คนเก่านั่นแหละ
มันเก่านะเอามันเขาไม่ดักก่อนนี่วันนี้
ไม่รักอันนี้เขารักก่อนเลย ไม่ทันเขา
<laughs> ได้แต่ปู
มันจะปูซ้ำ
ปูกำลังมันเลยพอดีเลยอย่าแพ้ลาบอีกนี่
เออก็ให้ลาบนี่
พอลาบเลยนี่
หรือลาบคอย
ลาบคอยเด้อเดี๋ยวมา มาใส่ มาแต่ใส่
มาแต่บ้านยายแต๋ว
ได้หยังกิน
กูต้มปลาเมื่อวาน
คือขี่จักรยานเท่แต่ว่าขี่ไหวอยู่บ่
ก็ไปได้แล้วอันนี้
ยืนขึ้นเบิ่ง ยืดยืดยืดกว่านี้
ยืด
ยืดขึ้น เออ เอาย่างบัดนี้ ย่าง
อันนั้นจักรยานเนาะ
ย่างบัดนี้ ย่างตรงๆ ย่างตรงๆ อ่ะ อย่าก้ม อย่าก้ม
มาข้ามมันไปแล้ว
เอาไหม เอาไหม
โอ๊ย
เอาไหม
มันสิมาให้กูยืนตรงจังไหนเว้ย ย่างมันก็งองงองลงเรื่อยเว้ย
มาเฮ็ดงอมๆ มันสร้างน้อยแท้
เฮ้ย พอมาแล้วมันก็ไปเอง
เออ เอาเงือบ เงือบ เอาเงือบ เอาย่างบัดนี้ ย่าง ย่างมาให้มันฮอด อย่าก้ม อย่าก้ม อย่า
โอ้ย บ่ก้มแต่นั้นมันไปแล้ว
เอาย่างปกติดูบ่เนี่ย
โอ้ย พอแล้ว
เอาย่าง ย่างปกติดู ย่างแบบใด ย่างเข้าบ้าน ลองย่างเข้าบ้านดู
เนาะ
เออ ลองย่าง เฮ็ดก้มกล้วยก้มกล้วยมันสร้างน้อยเว้ย
เอาบ่ก้ม บ่ก้ม บ่ก้ม มันก็ไปเรื่อยนี่ นี่จังซี่แหละ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว เจ้าน่ะเขาไปโรงเรียน
เขาไปโรงเรียน ได้หยังกินข้าวมื้อนี่
กูต้มปลามื้อวาน ปลาดุก
โอ้ย บ่ได้มากินนำเนาะ
ไม่มากินหรอก
บ่ได้มาเล่นนำโดนแล้ว เฮ้ย ข้าแต่ยาก
ว่ากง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 ว่าขึ้น งอง เอาขึ้นไปข้าวเดียวมันก็งองงองงองลงเลย
<laughs>
สัตว์มันงอง
เออ
ไปก็ไปได้แค่จักรยาน
ใครตัวยังขี่จักรยานได้อยู่ ใครตัวยังขี่จักรยานได้อยู่
ช่วงเข้าพรรษากูบ่ได้ไปวัดไปหยัง นี่ มันขัด พรุ่งนี้วันพระสิไปอยู่
ขัดขา
บ้านก็บ่ค่อยได้ตัก กูก็อยู่แต่นี่ละ
กินข้าวแซ่บบ่
พอกินอยู่
กินข้าวแซ่บแล้ว เซาเปื่อยแล้วบ่
เออ มันก็พอจะได้อยู่ แต่ว่าตอนเที่ยงบ่หิวดอก อดกินเอา
กินบ่นั่น
กินหยัง
อ่อมกบ
อยู่ไสล่ะ
เอ้า สิไปหามาให้กิน
หามาติ
มื้ออื่น
นี่แหละมันอ่อมตอนนั้น โอ้ กูแซ่บเต็มเฮ้ย
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปจับ มื้อแลงสิไปจับ
เอาไปอยู่ไส
อยู่กระท่อมนาพุ้นตั๊ว
ที่
ครับ
อ้อยเบิดแล้วบ่
บ่ยัง เดี๋ยวสิคั้นมาฝากอยู่
คือบ่คั้น
มันบ่มีเวลา บ่ว่าง
ข้าวงามบ่
งาม
เออ
ข้าวงามปานหยังแล้ว
บ่งามจั่งใด๋ ฝน กับคนฮอดบ่ได้หว่าน
นั่นแหล้ว
เออ กูก็อยู่จังซี่
ฮอดบ่ได้เปิดเอาน้ำปานใดซ้ำ ปล่อยให้มันไหลรวดอยู่หั่นติ มียานางบ่อยู่บ้าน
โอ้ย สิไปอันนั้นน้ำที่จัง
ฮะ
ฮะ
มียานางบ่อยู่นี่
ยานางอดบ่อยู่นี่
เอ้ย
อยู่มุม
บ้านแม่ใหญ่ไหมนี่นะ
เอออยู่มุมนี่อดจากบ่ต้นผักชะอมเพิ่นน่ะกูก็เก็บอยู่หั่นนี่
สิเก็บยานางไป
ไปเฮ็ดน่ะ
แกงหน่อไม้ตัว
เออ
คืออยากบ่
หน่อไม้บ่กินหน่อไม้
บ่กิน
หน่อไม้ก็ไก่บ่ค่อยกิน
เจ็บขา
นอนกูกินหน่อไม้นี่แหละเย็นกูขากูบ่ได้เป็นหยัง มันเฮาก็ไข้แน่
แล้วแอวเด่นเป็นย้อนกินหยัง คืององลงงองลงแอวน่ะ
แอวนี่บ่เป็นหยังดอกมันงองก็เฒ่านี่ล่ะ
งองอีกมันเฮ็ดกลมกล้วยมันสร้างน้อยเว้ย
ก็จะเบิ่งเนาะ อีคุณ
กินแล้วนัวเขานี่
นะอีคุณเห็นเฮางองไปหยังล่ะไม่ยังงอม
<laughs>
ว่าจะเฮ็ดหยังงอแงะอยู่หั่น
นึ่งข้าวเหนียวบ่มื้อนี่
นึ่ง
กินนำได้เป็นหยัง
เอาก็ไปกินเอาไปกินว่ะ
กินข้าวเหนียวกับอีหยังหั่นได้หยังกินบัดนี้แม่ใหญ่
อยู่หั่นมีบ่
บ่เขาเจ้ากินแล้ว
มันกิน
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ได้หยังกินบ่ทันกินแล้วข่อยว่าสิมาหากินข้าวนำเด้นี่
เออเอาไปกินกับตำส้ม
ข้าวเหนียวน่ะ
เอออยู่หั่นเบิดแล้วบ่ข้าวเหนียวน่ะ
จักแล้วบ่ได้ถามเพิ่น
นี่
มาฮอดนี่เห็นแม่ใหญ่งองมาก็ย่างมาหาแล้วเนาะ
ก็มาแต่บ้านยายแต๋ว
<laughs> ไปแล้วหากินข้าวบ้านนี่สวยแล้วไปหากินข้าว
บ่ยากดอกกูสิไปเลือกเอาของ
อืมไปหลุดเอาของมาไว้กิน
เมื่อมาไว้ใส่
เออมาไว้ใส่
เออของบ้านนี้นานี่กูบ่ได้ยากได้นี่อยู่หน้าบ้าน
อืม
เอเล่ตัวสิเขาหลาย
เดี๋ยว สิไปหามาให้อ้อมดอกกบ
ๆเฮ็ดให้กินกูเคยอ้อมแต่มีแต่ว่าเฮ็ด
อ้อมปลาไหลเด้อ้อม
บ่เอาดอกปลาไหล
บ่มักบ่มักแต่กบ
ไก่กูก็ให้มันเฮ็ดตัวหนึงอีพูนมันเฮ็ดเบิดสมบ่ไก่
มักแต่กบแมันบ่
กบ
กบอยู่นามีอยู่อยู่กระท่อมนามีอยู่
เลี้ยง
ก็กบให้ทงให้ทงนานี่แหละข่อยจับโยนไว้ในมันขังไว้
จะว่าอีพูดมันเฮ็ดแซ่บอยู่ตอนนั้นแม่เอาละอ้อมกบเอาละเนาะกูว่าโอ้เขาทา
เดี๋ยวสิไปก่อนเด้อบัดนี้เดี๋ยวมื้อหลังสิเอามาให้อ้อมดอก
เออบัดทีนี้ให้เฮ็ดไก่ตัวนึงมันเฮ็ดเบิดสมบูรณ์บ่
ยืดดูๆแอวน่ะมันจังบ่งอง เออนั่นน่ะ
ยืดก็คือเก่าล่ะมึงเอ้ยยืนไปมักงอก
เอาลองย่างไปพุ่นเบิ่งเอา
<laughs>
เมื่อยแล้วบ่ <laughs> บัดยามนี่สิได้ฟ้อนนำเขาบ่ยามเขานี่
โอ้ยบ่ฟ้อนแล้วนั่งฟ้อนแล้วนี่แหละกู
เออคนมักม่วนเนาะ
แต่ก่อน
ยืนบ่ได้ก็นั่งฟ้อนเอาเนาะแม่ใหญ่
เห็นบ่แต่ก่อน
อืม
เอ้ยไปแม่งบ่ถึง
อืม
ไปบ่ได้
เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้แล้วงองแล้ว
ใช่โทรมา
นี่จักหน่อยนี่จักหน่อยนี่ออกพรรษาเขาก็สิมีผ้าปงผ้าป่าเตรียมฟ้อนนำเขาเด้อนั่งฟ้อนเอา
ถามว่ากินข้าวได้แน่บ่ล่ะแม่เออกินได้แน่อยู่ดอกดีกว่าเก่าอยู่ว่ะเออเออว่ะแต่คนนมก็ยังกินบ่ได้แม่เอ้ยว่ะ
กลับแล้วเด้อ
เออไปนั่นละ
นี่คือยายรอนครับ ผมรู้จักกับแกมา 20 กว่าปีแล้วครับ จะคอยชอบมานั่งเล่นกับแกครับ คุยเล่นกับแกอยู่เรื่อยนะครับสำหรับยายรอนแกเป็นคนที่คุยสนุกเหมือนตาหยามเหรอครับ ผมก็เลยชอบมานั่งเล่นนั่งคุยกับแกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาที่ผมเช่าเขาทำนะครับ 20 ไร่ เมื่อปีที่แล้วผมนอนตรงนี้ครับ ผมจะมาเฝ้าระวังช้างอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ นี่ครับ แต่ปีนี้จะเข้าไปอยู่ข้างในนู่นครับ ก็จะนอนตรงนี้เป็นบางครั้งนะครับ ก็จะนอนข้างในด้วย นอนกับตาหยามด้วยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เป็นวิถีชุมชนที่หาดูได้ยากมากเลยครับ ชุมชนนี้เห็นแล้วมีความสุขครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมต้องเก็บแบตเตอรี่ไว้ทำคลิปต่อครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ